ไม่ใช่คำว่าหลอกเลยนะอาจจะเป็นการที่ว่าเธอพูดไปหมดหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะพูดนะฮะแต่บางอย่างเนี่ยเราพูดไปเดี๋ยวมันจะไปกลายกลายเป็นว่าเราไปปรักปรำเขาว่าเขามาหลอกเราเขาโกงเราอย่าไปพูดอย่างนั้นเลย
อืม
เอาว่าเขาเขาอาจจะพูดไม่หมด
อืม
อ่าอาจจะพูดไม่หมดมันก็เลยทำให้เราเนี่ยหลงเชื่อ
ค่ะ
เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ต่างๆนานาเนี่ยนะมันก็ก็ต้องยอมรับอย่างมันก็อาจจะเป็นวิธีการหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยเราตอบไปได้ตำรวจก็มีหน้าที่ในการพิสูจน์ตัวเองแต่สิ่งหนึ่งซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าเรื่องนี้ประชาชนเนี่ยเขาจับตามองมานานแล้ว มันไม่ได้เพิ่งจะจับตามองกันเพราะอะไรนะเพราะว่าตัวของแม่ตั๊กหรือคุณตั๊กเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นแบบเป็นดาว ติ๊กต็อก เธอเป็นดาวโซเชียลคุณผู้ชมครับแล้วก็มักจะมีการโพสต์ภาพแล้วบอกว่าใช่เธอเป็นคนต้องการรวยต้องการเงินอ่ะลองฟังคลิปนี้
ตั๊กไม่เคยหมด ตั๊กอยากรวย ตั๊กบ้าเงิน ตั๊กบ้ากิเลส ตั๊กบ้าซื้อรถ ตั๊กบ้าตั๊กบ้าการเก็บอสังหา ตั๊กบ้ากระเป๋าไปละสิบล้าน ตั๊กไม่หมด passion ในตัวเอง ตั๊กบ้าเงิน ตั๊กเที่ยวสุดๆเต็มที่ได้สองวันกลับมาก็ทำงานเกือบตายตั๊กบ้าเงิน เพราะว่าเงินนี่แหละที่มันทำให้ครอบครัวสบาย ที่ทำให้ซื้อบ้านเงินสดให้แม่ได้ที่ทำให้เลี้ยงลูกน้องจ่ายเงินเดือนลูกน้องเดือนละสามถึงสี่แสนบาทเดือนนี้โรโบทีลูกน้องเกือบหกแสน ตักบ้าเงินไง พอตักบ้าเงินน้อยทำไง บ้าเงินแล้วบ้าอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้บ้าเงินแล้วต้องทำงานอย่างบ้าคลั่ง เพื่อจะได้ผลตอบแทนของงาน และแปรเปลี่ยนจากงานมาเป็นตัวเลขในกระเป๋า
ลงนิดนึงฮะอ่าคือเธอบอกเธอเป็นคนบ้าเงินนะฮะแล้วก็ว่าเงินก็ต้องทำงานเธอเป็นคนบ้ากระเป๋าใบละสิบล้านนาฬิกานาฬิกาต่างๆนานาเนี่ยเธอเป็นคนบ้า
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเธอผิดอะไรล่ะในเมื่อเธอต้องการที่จะทำงานหาเงิน
ค่ะ
อ่ะลองดูสินทรัพย์ของเธอสักนิดนึงที่เธอเอามาโชว์นะอันนี้ต้องบอกนะว่าเป็นสิ่งที่เธอเองได้มีการ